ลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายน 2567 ครับ ดาววาสนาเป็นมหาอุดสุดยอดครับ ดวงดีจะหนักเปลี่ยนชีวิต วาสนาดีเด่นนะครับ วาจาเรียกทรัพย์ยิบยับสตางค์ก้อน ดวงดีด้านทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ครับ ดาวศุกร์เกษตราธิบดีมันหอมีโชคลาภนะ หายเจ็บหายจนครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับโดยภาษาเมืองภาษาเหนือเฮา เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ท่านอยู่แห่งหนตำบลใดก็ช่วยแนะนำตัวเก่าที่อยู่อากาศเป็นจะได้พ่องนะครับอยู่จังหวัดไหนท่านใดรับชมอยู่ต่างประเทศซ้ำดีครับจะได้หูจักทักทายกันนะครับอยู่ ไกลบ้านเนาะบ้านช่องห้องหอถิ่นฐานขึ้นหอดหากันได้นะครับพิมพ์ส่งกำลังใจให้กันผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หรือว่าท่านได้ตีรับชมจากภูมิภาคอื่นตัวนะครับภาคกลางภาคเหนือภาคใต้อีสานได้หมดนะครับคนไทยเหมือนกันก็เป็นการรับฟังภาษาถิ่นนะครับเป็นช่องที่ออกมาพิเศษเนาะในเรื่องนี้ก็มีการ พยากรณ์ดาวใหญ่บันนักครับแต่เป็นดาวตำแหน่งที่ดี อยู่3ครั้งเลยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะพระพุธใหญ่เรามาครองเป็น ราชาโชคนะถือว่าดาวเข้มแข็งครับมีเรื่องดีๆแน่นอนนะครับ กูราศีเลยนะ2เรื่องครับ17 กันยายนเนี่ยมีดาวอาทิตย์ใหญ่นะครับได้ใหญ่เราเป็นมาตรฐานปกติแล้วนะครับก็มีเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังอยู่บางราศีนะครับ19 กันยายนครับดาว พระพุธใหญ่เรามาเป็นตำแหน่งเรียกว่า ตำแหน่งมหาอุดนะก็เป็นดีนะครับมีดีกูราศีนะ อย่างน้อย2เรื่องนะครับทุกราศีเลยจะบ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปรับฟังกันนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่21 กันยายนนำกามดาวพระศุกร์ใหญ่นะใหญ่แล้วเป็นเกษตราธิบดี ดวงชะตาเด่นแน่นอนครับ2เรื่องแต่ละลัคนาราศีครับ สำหรับคำพยากรณ์เต็มๆนั่นเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ลัคนาราศีมิถุนครับหรือท่านใดบ่ฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนหรือราศีเมถุนนั่นคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่14 มิถุนายนถึงวันที่14 กรกฎาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมิถุนพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองครับคือดาวพระพุธตัวแทนดาวคือเลข4ครับพิมพ์เลข4รัวๆ9ตัวครับเลข9ดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนนะครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุน มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาครับ เดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่1เตี่ยนะครับแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับช่วงต้นเนี่ยพระพุธยังครองมาตรฐานบนหอดวง ราชาโชคนะอุจจวิราชมหาจักรถือว่าดาววาสนาที่เด่นที่สุดนะครับช่วงนี้ถือว่าเนี่ยอย่างมันจะ บนหออู้ม่วนนะเจรจาค้าคล่องได้เดินทางนักขึ้นได้เข้ากับคนนักขึ้น มีการสังคมตีดีช่วงนี้พระพุธหมายถึงเรื่องของการติดต่อประชาสัมพันธ์เนี่ยได้ดีครับ ความสัมพันธ์ในบ้านก็อู้ดีขึ้นนะครับ รวมทั้งพุทธได้เดินทางนักขึ้นได้เจอคนนักขึ้นเป็นช่อง ทางให้คุณรู้จักคนนักขึ้นวันหน้าจะเห็นโอกาสในการหาสตังค์รายได้ครับ พระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุตัวให้นับช่วงเกินนั้นแหลกนะวันที่1ถึง19ต้องบอกว่าดวงชะตาเปิดนะครับเรื่องของมรดกทรัพย์สิน มีโอกาสได้รับผลประโยชน์รวมทั้ง ชะตาเปิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับดาวอาทิตย์ช่วงนี้ดาวพระพุธยังคงเข้มแข็งนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตตัวเองในเรื่องของการทำงานก็ดีนะหรือว่ามองเรื่องของความเป็นดาววาสนาก็ จะได้ขยับขยายเรื่องของบ้านช่องหอก็ได้นะครับหรือว่าจะได้รับดวงในเรื่องของผลประโยชน์มรดกทรัพย์สินนะครับ ซึ่งในเดือน ทั้งเดือนเนี่ยพระอังคารนะยังคุมลัคนาอยู่นะพระอังคารเป็นเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ คือมักมีโชคมีลาภวิ่งเข้าหาคุณโชคลาภเด่นครับเพียงแต่ต้อง แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับเพราะว่าดาวเป็นอริหมายถึงว่าเป็นโชคลาภที่ต้องมีความขัดแย้งอยู่นะได้มาแล้วก็แบ่งทำบุญไว้ส่วนหนึ่งครับจะเก็บรักษาโชคลาภส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ ส่วนต่อมาวันที่20กันยายนเป็นต้นไปครับดาวพระพุธย้ายราศี วาสนายกเข้ามาเป็นมหาอุดครับวาสนามหาอุดดวงสูงทรงครับเจ้าลัคนาราศีมิถุนต้องบอกว่าน่าอิจฉา วาสนาเข้มแข็งจะหนีคือจะเนี่ยอย่างภาพรวมกว้างๆจะสำเร็จหมด งานก็ดีขึ้นเงินก็ดีขึ้นนะ ความหักโชคลาภสุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นเจ้าเรือนพันธุก็มองว่าจะมีดวงชะตาจะได้หยิบจับสตางค์ก้อนหรือว่าเรื่องของดวงอสังหาริมทรัพย์เด่นครับ ได้สตางค์จากบ้านรถยนต์ที่ดินก็ได้ใครจะขายก็ขายได้ครับใครที่หวัง ตั้งใจอาจจะเป็นเซลล์เป็นนายหน้าก็เนี่ยได้ขายได้แล้วก็ได้สตางค์เรื่องของ การนายหน้าหรือว่ารายได้เข้ามาครับถือว่าดาววาสนาส่งเจ้าลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดนะครับในเดือนนี้ครับ ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีมิถุนครับคุณมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับ เรื่องของการงานอาชีพหน้าที่ ตลอดเดือนนี้มาตรฐานเดิมนะจุลจักรบัดนี้ย้ายไปไหนครับดาวพระพฤหัสบดียังคงดีอยู่นะเพียงแต่มีจุดเปลี่ยนคือช่วงวันที่17 กันยายนครับ โดยเฉพาะช่วงต้นเนี่ยวันที่1ถึง16ช่วงนี้ถือว่าดาวยังคงดีครับงานมันอาจจะอิดเหนื่อยอยู่พ่องนะแต่ยังไปต่อได้ยังมีความก้าวหน้าได้ครับการทำมาขายช่วงนี้ก็มองว่ามีลูกค้าที่เป็นขาจรเข้ามานักนะครับก็ยังโอกาสดีครับลองจัดโปรโมชั่นเอาใจ ลูกค้าดีดูนะครับลูกค้าเข้ามานักครับ แล้วก็ช่วงกว้างๆทั้งเดือนเนี่ยยังมีดาวราหูมาช่วยเรื่องของการงานอยู่ครับราหูเป็นเจ้าเรือนสุภานะความหมายดีนะครับ คือผู้หลักผู้ใหญ่ยังเล็งเห็น ความรู้ความสามารถในการทำงานคุณอยู่นะหยิบจับอย่างเงี้ยให้เต็มที่ครับงานประจำงานบริษัท ก็ยังมีโอกาสเด่น ผลงานเป็นที่ประจักษ์กว่าเปิดโรงงานนะครับความก้าวหน้าก็มี ส่วนท่านใดที่ทำมาค้าขายในช่วงเดือนนี้ กลุ่มของลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่นะซื้อของหรือว่ายังบอกต่อกับคุณตัวนะครับยังคง ประคับประคองลูกค้าได้นะครับรายได้ยังมีครับ แล้วก็ช่วงเกินเดือนหลังครับมีดาวอาทิตย์ง่ายนะครับเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยในช่วงต้นเดือนถือว่าดีครับต้นเดือนเนี่ย ยังมีเปิดโรงงานตีช่วยเหลือคนดีแต่ช่วงปลายเดือนง่ายมาแล้วเนี่ยเปิดออกมาอยู่ที่เรือนพันธุก็ยังคงดีนะครับก็ยังคงสนับสนุนช่วยเหลือดีเพียงแต่จะมองว่าเสริมทรงเรื่องของการงานพยายามทำงานเป็นกลุ่มไปที่ไว้นะครับในช่วงปลายเดือนครับใคร ตีทำงานประจำงานบริษัทส่วนใครที่ทำมาค้าขายก็มองว่านับจาก ช่วงเกินเดือนหลังอาทิตย์ง่ายแล้วเป็นตำแหน่งอยู่ที่เรือนพันธุหรือว่า ก็มีโอกาสเห็นคนท้องว่าลูกฐานลูกค้าที่หนักขึ้นนะครับการค้าขายจะดีและมั่นคงได้ขึ้น มีโอกาสพอหานะเรื่องของสินค้าตัวใหม่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนะบางท่านได้มองพอหาเรื่องของการขยาย ตลาดหรือว่าฐานลูกค้าตัวนะครับถือว่าการค้าขายยังคงดีนะครับเพียงแต่ช่วงเกิงเดือนหลังตั้งยังตีนำเรียนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะเริ่มอ่อนกำลังลงน้อยแล้วครับงานมันอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยอย่างมันจะจ้าไปผ่องนะไม่ได้แปลว่าจะบดีครับงานดีแต่มันใช้เวลาครับงานประจำก็ต้องวางแผน ให้ดีเวลาต้องมี งานไม่ได้เร็วอย่างที่คิดไว้นะครับช่วงปลายเดือนนะตั้งแต่วันที่17 กันยายนเป็นต้นไปแต่ถือว่างานก็ยังพอไปได้นะครับส่วน อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมองว่าดาวพระศุกร์จะมาฟื้นช่วงปลายเดือนนะครับเรื่องของงานอย่างสำคัญงานที่มีรายได้พิเศษของคุณจะเข้ามาในช่วงปลายเดือนครับ ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนทันตีหางานอย่างงานทำนะครับในเดือนนี้วันที่1ถึง3อาจจะหายาก หรือว่าบ่ถูกใจพ่องแต่นับจาก21เป็นต้นไปก็จะมีโอกาสงานที่ดีนะครับส่งเสริมชะตาให้ความก้าวหน้ากับคุณนะครับทันตีหางาน แล้วก็ว่างงานอยู่เนี่ยรอฟังข่าวดีได้เลยนะครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หลายเตี่ยนะดูเป็นช่วงวันนะวันที่สำคัญและวันที่ต้องระมัดระวังนะครับโดยรวมเรื่องของสภาพคล่องเนาะก็ต้องดู ดาวพระศุกร์ประกอบครับโดยรวมสภาพคล่องก็ต้องมองว่าวันที่1ถึง3ระมัดระวังรายจ่ายพ่องนะครับแต่รายได้ยังคงปกติดีนะครับแต่บางช่วงต้องบอกว่ารายได้ดีครับวันที่1ถึง6ต้องบอกว่ารายได้ดีนะครับในการทำมาหาเงินนะครับ เปิดกิจการร้านค้าให้เต็มที่ครับ ส่วนวันที่14ถึง15ช่วงนี้เรามาระวังสตังค์ ผิดพลาดได้นะเรื่องของรายจ่ายก็ดีหรือว่าการหารายได้ ทำงานด้านธุรกรรมการเงินตัวเลขก็ดูให้ดีครับ กดผิดกดพลาดไปจะมีปัญหานะครับ ส่วนวันที่3ถึง11เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาบนหอดวงดีมีโชคลาภด้านการเงินครับช่วงนี้เนี่ยอย่างก็ราบรื่นนะครับได้สตังค์หนัก แล้วก็วันที่22ถึง24ครับช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับสตังค์รายได้ดีครับแต่มีรายจ่ายที่นอกแผนอยู่นะครับ ส่วน เกินเดือนแรกก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายรวมทั้งมาอยู่พันธุหมายถึงว่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับคนตั้งบ้านนักขึ้นหรือว่า โยดยานพาหนะบางท่านได้ซ่อมได้แซมนะครับซ่อมรถหรือว่าซ่อมบ้านก็ได้แต่ช่วงปลายเดือนไม่ต้องกังวลครับรายจ่ายคุณบริหารได้ไม่มีปัญหาครับรายได้ก็ยังคงหาได้ครับชาวลัคนาราศีมิถุนวางแผนได้ดีก็มีโอกาส มีทรัพย์สินมีสตางค์เก็บได้ครับ ดวงความฮักครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของกูครองคนฮักนะครับ เดือนนี้มาตรฐานเดิมนะจุลจักรก็ยังปกติดีครับใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วพระฤหัสบดียังเป็นตำแหน่งที่ ดีอยู่นะเพียงแต่มันอยู่ที่เรือนวินาศมันหมายถึงอาจจะจางห่างหายกันพ่องนะครับใครมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วอู้คุยกันให้ดีนะครับดาวจะนี่หมายถึงว่ามันถอยหลังในช่วงปลายเดือนครับมันจะ ต้องการอู้คุยกันมากขึ้นนะเวลาห่างเหินกันพ่องคนกระชับความสัมพันธ์ที่ดีนะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วในทั้งนี้ตลอดทั้งเดือนน่ะเจ้าเรือนอริยังมาเล็งเรื่องของเรือนคู่ครองนะจะมีเกณฑ์ที่บ่เข้าใจกันนะเอาชนะกัน พยายามนะใจอารมณ์น้อยลงนะใจเหตุผลขึ้นนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะประคับประคองความฮักไปได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังโสดครับชาวมิถุนครับท่านที่โสดต้องบอกว่าดาวฮักใหม่จะเปิดในช่วงปลายเดือนช่วงต้นเดือนต้องฮักตัวเก่าครับวันที่1ถึง20กันยายนน่ะมีคนเข้ามาอู้คุยกับจริงแต่เขาไม่ได้ชัดเจนหรือว่า อาจจะมองแค่เป็นคนคุยนะแต่ถ้า มา สตาร์ทอู้คุยจะมีความสนใจจะหนักในช่วงวันที่21กันยายนเป็นต้นไปคนเข้ามาช่วงนี้มีเกณฑ์จะมาเติมเต็มชีวิตหรือมีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยกว่านะ เป็นละอ่อนกว่าตัวเองก็ได้นะครับเข้ามาแล้วส่งเสริมเรื่องของการงานและก็การเงินกับคุณนะครับ คนโสดต้องบอกว่าดวงชะตาเขามักเปิดในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระอังคารครับจุลลาภะลาภผลลาภร้อยนะครับดาวพระศุกร์จุลพุทธะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคหาลาภที่ได้รับจากตัวเก่านะครับ ดาวลักประจำคือดาวพระอังคารก่อนตลอดทั้งเดือนไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังครองมาตรฐานกลุ่มลัคนาช่วงนี้มีโชคลาภเด่นครับเลขน้ำโจกก็คือเลข4ครับ ส่วนดาวคุณตรังโจกวาสนาดาวจรก็คือดาวพระศุกร์เนี่ย พระศุกร์ในเดือนนี้ดูช่วงกว้างๆวันที่1ถึง3ครบครอบทั้ง2งวดนะในการลุ้นรางวัลพอดีครับ ดาวพระศุกร์ครองตำแหน่งอ่อนกำลังครับช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภก็ยังพอมีนะเพียงแต่มัน มันต้องแบ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านครับ เลขทะเบียนบ้าน เลขเกี่ยวกับรถ แล้วก็ทะเบียนรถของคุณนะครับ หรือเลข4ครับ ผสมกับเลขเดิมก็เป็นเลข44เลขนำโชค แหมลักหนึ่งคือเลข40 04แล้วก็4994ครับ ส่วนดาวของคุณธนโชควาสนาประจำวันครับวันที่1กันยายน ดาวเด่นดาวพระพุธหรือเลข4ครับแหมดวงดาวอาทิตย์หรือเลข1ครับ แล้วก็ดาวรองดาวพระเกตุหรือเลข9ครับ ต่อมาช่วง กลางเดือนครับ ดาวคุณธนโชควาสนาประจำวันที่16 ดาวเด่นคือ ดาวพระเกตุหรือเลข9ครับแหมดวงดาวพระจันทร์หรือเลข2และดาวรองดาวอาทิตย์หรือเลข1ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมิถุนต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้17 บาทในกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ